สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ COCOANOMIC ครับรายการที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องราวของโกโก้ไทยและโกโก้ในต่างประเทศครับจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่รายการที่เล่าข่าวนะครับ อี พี นี้ผมจะนำเรื่องราวใหม่ๆของโกโก้ไทยครับให้คุณรู้ว่าโกโก้ไทยไม่ใช่เป็นเพียงแค่เมล็ดโกโก้เล็กๆนะครับแต่มันคืออนาคตพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเราครับรู้ไหมครับโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกมีการส่งออกกันถึงสิบล้านตันต่อปีนะครับแต่ที่น่าเสียดายคือประเทศที่ปลูกโกโก้ได้นั้นไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคาโกโก้ในตลาดโลกนี้ประเทศไทยเพิ่งรื้อฟื้นการปลูกโกโก้กลับขึ้นมาใหม่ในไม่ถึงสิบปีนี้นะครับแต่ตอนนี้เรามีศักยภาพสูงมากครับทั้งแนวคิดการแปรรูปเองใช้ในประเทศนะครับรวมไปถึงการสร้างแบรนด์โกโก้ไทยครับซึ่งผมขอบอกเลยว่าไม่แพ้อเมริกาใต้และแอฟริกาหรือว่าช็อกโกแลตดังๆในยุโรปอย่างแน่นอนครับตอนนี้เองนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโก้ในประเทศไทยหลายแห่งนะครับมีการผลิตสินค้าที่เป็นช็อกโกแลตนะครับแบบ bean to bar ส่งออกไปขายในหลายประเทศครับทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับก็เริ่มมีเพื่อนๆของเราเนี่ยในวงการโกโก้เนี่ยส่งออกไปครับและก็สามารถทำรายได้เป็นกอบเป็นกำต้อง cheer up ว่าใครมีที่ดินนะครับที่พร้อมจะปลูกโกโก้นะครับมองหาอนาคตในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับผมเชื่อว่าที่ดินของท่านจะมีมูลค่ามากกว่าทองคำแน่นอนครับเพราะว่าโกโก้ถูกจัดให้เป็นทองคำดำครับตลาดโลกต้องการโกโก้ที่มีคุณภาพสูงไทยเราโดดเด่นเรื่องการแปรรูปครับผมจะเล่าให้ฟังว่าเรามีกระบวนการแปรรูปที่สะอาดและปลอดภัยครับซึ่งได้ใจผู้บริโภคมากๆทั้งไทยเองก็มีจุดแข็งนะครับที่เน้นการปลูกโกโก้เป็นเกษตรอินทรีย์เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นโอกาสของคนไทยครับที่จะผลักดันโกโก้ไทยไปให้ทั้งโลกรู้จักติดตามผมและ COCOANOMIC ได้ทุกวันนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารในมูลค่าและเศรษฐกิจของโกโก้แบบเข้าใจง่ายๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับส่งแรงบันดาลใจและเรื่องราวดีๆที่ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับอยากให้โกโก้เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยไปด้วยกัน ขอบคุณครับ